3 เสาหลักในการเทรดให้มันได้กำไรนะครับผมเอามาจากหนังสือเล่มนี้ครับผม Come Into My Trading Room นะครับหนังสือเล่มนี้เลยลองไปหาอ่านกันได้ใน C1 นะครับ คือจริงๆสิ่งเหล่านี้ผมพูดมาตั้งนานแล้วพูดมาหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่านะครับมือใหม่หลายๆคนที่เข้ามาในตลาดนี้ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่อยากที่จะทำกำไรมันได้จริงว่าอยากจะได้เทคนิคเทพๆนะครับอยากจะหาจุดเข้าที่แม่งโคตรแม่นแล้วชนะมันไปเลยโดยที่ไม่มีวันแพ้อยากจะได้กันแบบนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมพยายามสื่อสารไปหลายรอบแล้วนะครับว่าสิ่งที่ทำให้คุณชนะในตลาดนี้ได้มันก็คือเล่มนี้เขาก็ confirm นะอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่ามันคือจิตใจที่มั่นคงเพื่อวินัยการเทรดที่สูงที่สุดเขาเอาความสำคัญในเรื่องของจิตใจมาเป็นอันดับหนึ่งครับถ้ายกตัวอย่างเช่นวันนี้ครับคุณเข้าไปเทรดในตลาดแล้วคุณรู้สึกว่า มือสั่นนะแบบโอ้โหเห็นกราฟวิ่งขึ้นอยากจะกดอะกลัวไม่ทันกลัวตกรอบกลัวตกรถอะไรแบบนี้นะครับมันคือสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นการโดนหลอกให้ไปขึ้นดอยแล้วสุดท้ายก็จะโดนทุบอยู่ดีจริงไหมครับเพราะฉะนั้นการเทรดคุณต้องทำตามแผนให้ได้ทำตามระบบเทรดให้ได้นะครับสิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากจิตใจที่มั่นคงก็คือมันเหมือนกับว่าคุณต้องไม่กลัวไม่กังวลไม่เครียดกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันสอนกันลำบากมากคุณต้องเข้าไปเทรดดูก่อนคุณถึงจะเข้าใจว่าระหว่างการเทรดเนี่ยมันจะมีหลากหลายอารมณ์มากอารมณ์กลัวอารมณ์อยากความโลภเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวคุณมาลองเทรดดูคุณจะเข้าใจนะฮะแล้วอย่างที่2ครับมันคือเรื่องของกลยุทธ์ในการเทรดกลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็นประมาณว่า คุณหาจุดเข้าจากตำแหน่งไหนอันนี้คือกลยุทธ์แล้วเวลาขาดทุนยอมขาดทุนได้เท่าไหร่แล้วเวลากำไรคุณจะเอากำไรได้ ขนาดไหนได้มากกว่าขาดทุนกี่เท่าคุณต้องไปวางกลยุทธ์แบบนี้และทำมันอย่างเคร่งครัดและอันดับที่3ครับคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง คือแน่นอนล่ะทำไมถึงทุกเล่มนะครับหรือทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เขาต้องบอกว่าให้บริหารความเสี่ยง ไม่ต้อง overtrade หรืออะไรแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้ชนะตลอดนะครับตลาดนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ส่วนใหญ่ถูกตลอดนะครับถ้าถูกกันตลอดนี้ก็รวยกันหมดบ้านหมดเมืองแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นครับการเทรดมันจะมีรอบที่เราพลาด ถ้าวันนี้ครับเราไม่บริหารความเสี่ยงเลยเราเล่นแบบเต็มที่คุณอาจจะได้รอบแรกรอบ2แต่ครั้งที่3ผมก็เชื่อว่าคุณก็ลงหน้าตักอยู่ดีและสุดท้ายรอบที่3ก็จะเสียนะครับมันก็จะหายหมดเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับคือ3สิ่งนี้นะครับอย่างแรกคือจิตใจของคุณต้องเป็นจิตใจที่โอ้โหมั่นคงมากๆนะครับไม่แกว่งไปตามอารมณ์ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ต่างๆอย่างที่2ครับวางกลยุทธ์การเทรดมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเทรดหรือกลยุทธ์การถือถึง TP หรือ SL นะครับ อย่างที่3ครับบริหารความเสี่ยงเขาบอก3สิ่งนี้ขาดอะไรไปไม่ได้เลย นะครับมันเหมือนกับการนั่งเก้าอี้3ขานะครับ แล้วก็ถ้าขาใดขาหนึ่งมันขาดไปคุณก็จะล้ม คุณต้องไป manage เอานะครับ3สิ่งนี้จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้นะครับยังไงก็ไปลองอ่านดูนะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมไม่เป็นไรลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับ Come into my trading room นะครับเล่มนี้จะช่วยคุณไขข้อสงสัยได้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ